สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้รายการของเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ พุทธทำนาย ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ซึ่งท่าน ได้ทำนายเอาไว้ เมื่อครั้งสมัยพุทธกาลนะครับ ว่าเหตุการณ์ในอนาคต จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราไปติดตามรับชมกันเลยครับ พระเจ้าประเสนทิโกศล ทรงพระสุบิน16ประการ พวกพราหมณ์ทำนายว่า พระสุบินเหล่านั้น มีอันตรายในสาม อย่างใดอย่างหนึ่ง คือ อันตรายแก่ราชสมบัติ โรคจะเบียดเบียน อันตรายแก่พระชน และจะพอแก้ไขได้ โดยที่พระองค์ต้องบูชายัญด้วยวัตถุอย่างละสี่ ทุกอย่าง พราหมณ์จัดทำหลุมบูชายัญ จับฝูงสัตว์จำนวนมากมัดเข้าไว้ที่หลักยัญ พระนางมัลลิกาเทวี ทรงทราบเหตุนั้น จึงกราบทูลว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า จะทรงทราบเหตุในพระสุบินแน่นอน พระเจ้าประเสนทิโกศล จึงเสด็จไปเฝ้าพระศาสดา ขอให้พระองค์ทรงทำนายผลแห่งสุบิน16ประการนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ผลแห่งสุบินเหล่านั้น จะไม่บังเกิดในรัชสมัยของพระเจ้าประเสนทิโกศล แต่จะเกิดขึ้นเมื่อโลกหมุนไปถึงจุดเสื่อม ในรัชกาลของพระราชาผู้มิได้ครองราชย์โดยธรรม และในกาลของหมู่มนุษย์ผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อกุศลธรรมลดน้อยถอยลง อกุศลธรรมหนาแน่นขึ้น ข้อหนึ่ง โคผู้สีเหมือนดอกอัญชันสี่ตัว วิ่งมาสู่ท้องพระลานหลวงจากทิศทั้งสี่ ต่างแสดงท่าทางจะชนกัน แล้วไม่ชนกัน ต่างถอยออกไป ในกาลที่โลกเสื่อม ฝนจักแล้ง ทุพภิกขภัยจะเกิดขึ้น เมฆทั้งหลายตั้งขึ้นจากทิศทั้งสี่ ฝนตั้งเค้าจะตก คางกระหึ่ม ฟ้าแลบ แล้วก็ไม่ตก ลอยหายไป เหมือนโคตั้งท่าจะชนกันแล้วไม่ชนกัน มหาสุบินนิมิตข้อที่สอง ต้นไม้เล็กๆ และกอไผ่ แทรกแผ่นดินพอถึงคืบหนึ่งบ้าง ศอกหนึ่งบ้าง เพียงแค่นี้ก็ผลิตดอกออกผลไปตามๆกัน ข้อนี้พระพุทธเจ้าตรัสทำนายว่า ในกาลที่โลกเสื่อม มนุษย์มีอายุน้อย สัตว์ทั้งหลายในอนาคตจักมีราคะกล้า กุมารีมีวัยยังไม่สมบูรณ์จักสมสู่กับบุรุษอื่น เป็นหญิงมีระดู มีครรภ์ พากันจำเริญด้วยบุตรและธิดา ความที่กุมารีเหล่านั้นมีระดูเปรียบเหมือนต้นไม้เล็กๆ มีดอก กุมารีเหล่านั้นจำเริญด้วยบุตรและธิดา ก็เหมือนต้นไม้เล็กๆมีผล มหาสุบินนิมิตข้อที่3 แม่โคใหญ่ๆ พากันดื่มนมของฝูงลูกโคที่เพิ่งเกิดในวันนั้น ข้อนี้นะครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสทำนายว่า ในเวลาที่มนุษย์ทั้งหลายพากันละทิ้งเชษฐาจายิกรรม คือความเป็นผู้ประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ ฝูงสัตว์จักมิได้ตั้งไว้ซึ่งความยำเกรงในมารดาบิดา แม่ยาย พ่อตา ต่างแสวงหาทรัพย์สินด้วยตนเองทั้งนั้น เมื่อปรารถนาจะให้ของกินของใช้แก่คนแก่ๆ ก็ให้ ไม่ปรารถนาจะให้ก็ไม่ให้ คนแก่ๆพากันหมดที่พึ่ง หาเลี้ยงตนเองก็ไม่ได้ ต้องง้อพวกเด็กๆเลี้ยงชีพ เป็นเหมือนแม่โคใหญ่ๆ พากันดื่มนมลูกโคที่เกิดในวันนั้น ต่อไปเราไปดูมหาสุบินนิมิตข้อที่ 4 กันนะครับ ฝูงชนไม่เทียมโคใหญ่ที่เคยพาแอกไป ซึ่งสมบูรณ์ด้วยร่างกายและเรี่ยวแรง เข้าในระเบียบแห่งแอก กลับไปเทียมโครุ่นๆที่กำลังฝึกเข้าในแอก โครุ่นๆเหล่านั้นไม่อาจพาแอกไปได้ ก็พากันสลัดแอกยืนเฉยเสีย เกวียนทั้งหลายก็ไปไม่ได้ ในภายหน้าพระราชาผู้มีบุญน้อย มิได้ดำรงในธรรม ไม่พระราชทานยศแก่มหาอมาตย์ผู้เป็นบัณฑิตฉลาดในประเพณี สามารถที่จะยังสรรพกิจให้ลุล่วงไปได้ ไม่ทรงแต่งตั้งอมาตย์ผู้ใหญ่ ผู้เป็นบัณฑิตฉลาดในโวหาร ไว้ในที่วินิจฉัยคดีในโรงศาล แต่พระราชทานยศแก่คนหนุ่มๆ ตรงกันข้ามกับที่กล่าวแล้วนั้น แต่งตั้งบุคคลเช่นนั้นไว้ในตำแหน่งผู้วินิจฉัยอรรถคดี คนหนุ่มพวกนั้นไม่รู้ทั่วถึงราชกิจ และการอันควรไม่ควร ไม่อาจดำรงยศนั้นไว้ได้ ทั้งไม่อาจจัดทำราชกิจให้ลุล่วงไปได้ เมื่อไม่อาจก็จะพากันทอดทิ้งธุระการงานเสีย ฝ่ายอำมาตย์ที่เป็นบัณฑิตเป็นผู้ใหญ่ เมื่อไม่ได้ยศถึงจะสามารถที่จะให้กิจทั้งหลายลุล่วงไปได้ ก็จะพากันกล่าวว่า พวกเราต้องการอะไรด้วยเรื่องเหล่านี้ พวกเรากลายเป็นคนภายนอกไปแล้ว พวกเด็กหนุ่มเขาเป็นพวกอยู่วงใน เขาคงรู้ดี แล้วไม่รักษาการงานที่เกิดขึ้น เมื่อเป็นเช่นนี้ ความเสื่อมเท่านั้นจักมีแก่พระราชาเหล่านั้น เป็นเสมือนเวลาที่คนจับโครุ่นๆกำลังฝึก ยังไม่สามารถจะพาแอกไปได้ เทียมไว้ในแอก และเป็นเวลาที่ไม่จับเอาโคใหญ่ๆ ผู้เคยพาแอกไปได้มาเทียมแอก ข้อ 5 ม้าตัวหนึ่งมีปากสองข้าง ฝูงชนพากันให้หญ้าที่ปากทั้งสองข้างของมัน มันเคี้ยวกินด้วยปากทั้งสองข้าง ข้อนี้นะครับ ทีเด็ดเลย พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ในกาลภายหน้า พวกพระราชาโง่เขลา ไม่ดำรงธรรม จักทรงแต่งตั้งมนุษย์โลเล ไม่ประกอบด้วยธรรม ไว้ในตำแหน่งวินิจฉัยคดี คนเหล่านั้นเป็นพาล ไม่เอื้อเฟื้อในบาปบุญ เมื่อให้คำตัดสิน ก็จักรับสินบนจากมือของคู่คดีทั้งสองฝ่ายมากิน เปรียบเสมือนม้ากินหญ้าด้วยปากทั้งสอง ในข้อที่ 6 นะครับ มหาชนขัดถูถาดทองราคาตั้งแสนกษาปณ์ แล้วพากันนำไปให้หมาจิ้งจอกแก่ตัวหนึ่ง เชิญให้ปัสสาวะใส่ถาดทองนี้เถิด หมาจิ้งจอกแก่นั้นก็ถ่ายปัสสาวะใส่ในถาดทองนั้น ข้อนี้นะครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสทำนายว่า ในกาลภายหน้าพวกพระราชาผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม ทรงรังเกียจกุลบุตรผู้สมบูรณ์ด้วยชาติเสีย แล้วไม่พระราชทานยศให้ จักพระราชทานให้แก่คนที่ไม่มีสกุลเท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ สกุลใหญ่ๆจักพากันตกยาก สกุลเลวๆจักพากันเป็นใหญ่ ก็เมื่อพวกมีสกุลเหล่านั้น ไม่อาจเลี้ยงชีวิตอยู่ได้ คิดว่าเราต้องอาศัยพวกเหล่านี้เลี้ยงชีวิต ก็พากันยกธิดาให้แก่ผู้ไม่มีสกุล การอยู่ร่วมกับคนพวกไม่มีสกุลของคุณธิดาเหล่านั้น ก็จักเป็นเช่นเดียวกับถาดทองรองเยี่ยวหมาจิ้งจอก ข้อที่ 7 บุรุษผู้หนึ่งฝันเชือก แล้วหย่อนไปใกล้เท้า แม่หมาจิ้งจอกโซตัวหนึ่ง นอนอยู่ใต้ตั้งที่บุรุษนั่งกัดกินเชือกนั้น เขาไม่ได้รู้เลยทีเดียว ข้อนี้นะครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ในกาลภายหน้าหมู่สตรีจักพากันเหลาะแหละโลเลในบุรุษ ลุ่มหลงในสุรา เอาแต่แต่งตัว ชอบเที่ยวเตร่ตามถนนหนทาง เห็นแก่อามิส เป็นผู้หญิงทุศีล มีความประพฤติชั่วช้า พวกนางจากกุ้มรุมกันแย่งเอาทรัพย์ที่สามีทำงานสั่งสมไว้ด้วยความยากลำบาก เอาไปซื้อสุราดื่มกับชายชู้ ซื้อดอกไม้ของหอม และเครื่องลูบไล้มาแต่งตน คอยสอดส่องมองหาชู้ แม้ข้าวเปลือกที่เตรียมไว้สำหรับหว่าน ก็เอาไปซ้อมจัดทำเป็นข้าวต้ม ข้าวสวยและของเคี้ยวเป็นต้นมากินกัน ข้อที่ 8 นะครับ ตุ่มน้ำเต็มเปี่ยมลูกใหญ่ใบหนึ่ง ตั้งอยู่ที่ประตูวัง ล้อมด้วยตุ่มเป็นอันมาก วรรณะทั้งสี่เอาหม้อตักน้ำมาจากทิศทั้งสี่และทิศทั้งหลาย เอามาใส่ลงตุ่มที่เต็มแล้วนั่นแหละ น้ำก็เต็มแล้วเต็มอีกจนไหลล้นไป แม้คนเหล่านั้นก็ยังเทน้ำลงในตุ่มนั้นอยู่เรื่อยๆ แต่ไม่มีผู้ที่จะเหลียวแลดูตุ่มที่ว่างๆเลย ข้อนี้นะครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ในกาลภายหน้าโลกจักเสื่อม แว่นแคว้นจักหมดความหมาย พระราชาทั้งหลายจักตกยาก เป็นกำพร้า องค์ใดเป็นใหญ่ องค์นั้นจักมีพระราชทรัพย์เพียงแสนกษาปณ์ในท้องพระคลัง พระราชาเหล่านั้นตกยาก จักเกณฑ์ให้ชาวชนบททุกคนทำการเพาะปลูกให้แก่ตน พวกมนุษย์ถูกเบียดเบียน ต้องละทิ้งการงานของตน พากันเพาะปลูกบุพพันพืช นั่นก็คืออาหารมีข้าวสาลีเป็นต้น และอัปปรันพืช คือของว่างหลังอาหารมีถั่วงาเป็นต้น ให้แก่พระราชาทั้งหลายเท่านั้น ต้องช่วยกันเฝ้าช่วยกันเก็บเกี่ยว ช่วยกันนวด ช่วยกันขน ช่วยกันเคี้ยวน้ำอ้อยเป็นต้น และช่วยกันทำสวนดอกไม้ สวนผลไม้ พากันขนบุพพันพืชเป็นต้น ที่เสร็จแล้วมาบรรจุไว้ในยุ้งฉางของพระราชาเท่านั้น แม้ผู้ที่จะมองดูยุ้งฉางเปล่าๆในเรือนทั้งหลายของตนจักไม่มีเลย จักเป็นเช่นกับการเติมน้ำใส่ตุ่มที่เต็มแล้ว ไม่เหลียวแลตุ่มเปล่าๆบ้างเลย ข้อ 9 โบกขรณีสระหนึ่ง ดานดาษไปด้วยประทุมห้าสี ลึกมีท่าขึ้นลงรอบด้าน ฝูงสัตว์พากันลงดื่มน้ำในสระนั้นโดยรอบ น้ำที่อยู่ในที่ลึก กลางสระนั้นขุ่นมัว ในที่สัตว์พากันย่ำเหยียบ กลับใสสะอาดไม่ขุ่นมัว ในกาลภายหน้า พระราชาทั้งหลายจักไม่ตั้งอยู่ในธรรม รู้อคติด้วยอำนาจความพอใจเป็นต้น เสวยราชสมบัติจักไม่ประทานการวินิจฉัยอรรถคดีโดยธรรม มุ่งแต่สินบน โลเลในทรัพย์ พระราชาเหล่านั้นไม่มีคุณธรรม คือความอดทน ความเมตตา และความเอ็นดูในหมู่ชาวแว่นแคว้น เป็นผู้กักขะ หยาบคาย คอยแต่เบียดเบียนหมู่มนุษย์ จักกำหนดส่วยต่างๆ เก็บเอาทรัพย์ พวกมนุษย์ถูกรีดส่วยอากรหนักเข้า ไม่สามารถจะให้อะไรอะไรได้ พากันทิ้งคามนิคม อพยพไปสู่ปลายแดน ตั้งหลักฐานณที่นั่น ชนบทศูนย์กลางจักว่างเปล่า ชนบทชายแดนจักเป็นปึกแผ่นแน่นหนา เหมือนน้ำกลางสระโบกขรณีขุ่น น้ำที่ฝั่งรอบๆใส ข้อ 10 ข้าวสุกที่คนหุงในหม้อใบเดียวกัน แต่สุกไม่ทั่วกัน ผู้หุงตรวจดูแล้วว่าไม่สุก เลยแยกกันไว้เป็น3อย่าง คือข้าวแฉะ ข้าวดิบ ข้าวสุกดี ข้อนี้นะครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ในกาลภายหน้าพระราชาทั้งหลายจักไม่ดำรงในธรรม เมื่อพระราชาเหล่านั้นไม่ดำรงในธรรมแล้ว ข้าราชการ พราหมณ์ คฤหบดี คนรวยนะครับ ชาวนิคม ชาวชนบท รวมถึงมนุษย์ทั้งหลาย นับแต่สมณะและพราหมณ์ จักพากันไม่ตั้งอยู่ในธรรม แม้เทวดาทั้งหลายก็จักไม่ทรงธรรม ในรัชกาลแห่งอธรรมิกราชทั้งหลาย ลมทั้งหลายจักพัดไม่สม่ำเสมอ พัดแรงจัดทำให้วิมานในอากาศของเทวดาสั่นสะเทือน ฝูงเทวดาก็พากันโกรธ แล้วจักไม่ให้ฝนตก ถึงจะตกก็จะตกไม่ทั่วแว่นแคว้น ไม่ตกให้เป็นอุปการะแก่การใด การหว่านไม่ทั่วถึง ข้าวกล้าในตอนหนึ่งจักเสีย เพราะฝนชุก เมื่อฝนไม่ตกในส่วนหนึ่ง ข้าวกล้าจักเหี่ยวแห้ง เมื่อฝนตกดีในส่วนหนึ่ง ข้าวกล้าจักสมบูรณ์ ข้าวกล้าที่หว่านแล้วในขอบคันธสีมาของพระราชาพระองค์เดียวกัน จักเป็นสามสถานเหมือนข้าวสุกในหม้อเดียว มีผลเป็นสามอย่าง ข้อ 11 คนทั้งหลายเอาแก่นจันทน์มีราคาตั้งแสนกษาปณ์ ขายแลกกับเปียงเน่า ข้อนี้นะครับ หมายความว่า ในกาลภายหน้าพวกภิกษุอลัชชี เห็นแก่ปัจจัยจักมีมาก จักพากันแสดงธรรมเทศนาที่พระศาสดากล่าวติเตียน ไม่สามารถแสดงธรรมให้พ้นจากปัจจัยทั้งหลาย แล้วตั้งอยู่ในธรรม นำสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ มุ่งตรงสู่พระนิพพาน ชนทั้งหลายก็จะฟังความสมบูรณ์แห่งบท และพยัญชนะ และสำเนียงอันไพเราะอย่างเดียวเท่านั้น แล้วจักถวายเอง และยังชนเราอื่นให้ถวายซึ่งปัจจัยทั้งหลายมีจีวรเป็นต้นอันมีค่ามาก ภิกษุบางพวกจักพากันนั่งในที่ต่างๆ แล้วแสดงธรรมแลกรูปิยะ เป็นการเอาธรรมที่พระศาสดาแสดงไว้มีมูลค่าควรแก่พระนิพพาน ไปแสดงแลกปัจจัยสี่และรูปิยะ เป็นเหมือนฝูงคนเอาแก่นจันทน์มีราคาตั้งแสน ไปขายแลกเปียงเน่า ข้อ 12 กะโหลกน้ำเต้าจมน้ำได้ ในอนาคตกาล เมื่อโลกหมุนไปถึงจุดเสื่อมในรัชกาลของพระราชาผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม พระราชาทั้งหลายจักไม่พระราชทานยศแก่กุลบุตรผู้สมบูรณ์ด้วยชาติ จักพระราชทานแก่ผู้ไม่มีสกุลเท่านั้น พวกนั้นจะเป็นใหญ่ อีกฝ่ายหนึ่งจะยากจน ถ้อยคำดุจกะโหลกน้ำเต้าของพวกไม่มีสกุล หยั่งรากลงแน่นในที่เฉพาะพระพักตร์พระราชาก็ดี ที่ประตูวังก็ดี ที่ประชุมอำมาตย์ก็ดี ที่โรงศาลก็ดี เป็นคำไม่ยกโครง มีหลักฐานแน่นหนาดี แม้ในสังฆสันนิบาต นั่นก็คือที่ประชุมสงฆ์ ในกิจกรรมที่สงฆ์พึงทำและคณะพึงทำก็ดี ทั้งในสถานที่ดำเนินอธิกรณ์เกี่ยวกับบาตร จีวร และบริเวณเป็นต้นก็ดี ถ้อยคำของคนชั่วทุศีลเท่านั้น จักเป็นคำนำสัตว์ออกจากทุกข์ได้ มิใช่ถ้อยคำของภิกษุผู้ลัชชี คำว่าผู้ลัชชี แปลว่า พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็จักเป็นเหมือนการที่จมลงแห่งกะโหลกน้ำเต้า ต่อไปเราไปดูข้อที่ 13 กันนะครับ ข้อนี้ถือได้ว่าเป็นช็อตเด็ดเลยก็ว่าได้นะครับผม ศิลาแท่งทึบใหญ่ ขนาดเรือนยอดลอยน้ำเหมือนดังเรือ พระราชาผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย จากพระราชทานยศแก่คนไม่มีสกุล พวกนั้นจะเป็นใหญ่ พวกมีสกุลจะตกยาก ใครๆจะไม่ทำความเคารพในพวกมีสกุลนั้น จะกระทำความเคารพในพวกที่เป็นใหญ่ฝ่ายเดียว ถ้อยคำของกุลบุตรผู้ฉลาดในการวินิจฉัย ผู้หนักแน่น เช่นกับศิลาทึบ ไม่หยั่งลง ดำรงมั่นในเฉพาะพระพักตร์ของพระราชา หรือในที่ประชุมอำมาตย์ หรือในโรงศาล เมื่อกุลบุตรผู้ฉลาดพวกนั้นกำลังกล่าว พวกนี้จะคอยเยาะเย้ยว่า พวกนี้พูดทำไม แม้ในที่ประชุมภิกษุ พวกภิกษุก็จะไม่เห็นภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รัก ผู้ควรทำความเคารพว่าเป็นสำคัญในฐานะต่างๆ ดังกล่าวมาแล้ว ทั้งถ้อยคำของภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักเหล่านั้น ก็จะไม่หนักแน่นมั่นคง จักเป็นเหมือนเวลาที่ศิลาทั้งหลายเลื่อนลอย ข้อ 14 ฝูงเขียดตัวเล็กๆ ขนาดดอกมะซาง วิ่งไล่กวดงูเห่าตัวใหญ่ กัดเนื้อขาดเหมือนตัดก้านบัว แล้วกลืนกิน ข้อนี้นะครับ หมายความว่า พวกมนุษย์จะมีราคะจริตแรงกล้า ปล่อยตัวปล่อยใจตามอำนาจของกิเลส เป็นไปในอำนาจแห่งภรรยาเด็กๆของตน ทาส กรรมกร สัตว์พาหนะ เงินทอง และบรรดาของในเรือนทุกอย่าง อยู่ในครอบครองของพวกนาง นางจะมีอำนาจและดำรงความเป็นใหญ่ของตน เหมือนเวลาที่ฝูงเขียดขนาดดอกมะซาง พากันขยอกกินฝูงงูเห่า ซึ่งมีพิษแล่นเร็ว ข้อที่ 15 ฝูงพญาหงส์ทองที่ได้นามว่าทอง เพราะมีขนเป็นสีทอง พากันแวดล้อมกา ผู้ประกอบด้วยอสัตธรรม10ประการ เที่ยวหากินตามบ้าน ในข้อนี้นะครับ มีความหมายว่า ในภายหน้าพระราชาทั้งหลายจะไม่ฉลาดในศิลปะ ไม่แก่วกล้าในการยุทธ ท้าวเธอจะไม่พระราชทานความเป็นใหญ่ให้แก่พวกกุลบุตรที่มีชาติเสมอกัน ผู้รังเกียจความวิบัติแห่งราชสมบัติของพระองค์อยู่ จะพระราชทานแก่พวกพนักงานเครื่องสงฆ์และพวกกันบกเป็นต้น ซึ่งอยู่ใกล้บาทมูลของพระองค์ พวกกุลบุตรผู้สมบูรณ์ด้วยชาติและโคตร เมื่อไม่ได้ที่พึ่งในราชสกุล ก็ไม่สามารถเลี้ยงชีวิตอยู่ได้ จักพากันปรนนิบัติบำรุงฝูงชนที่ไม่มีสกุล มีชาติและโคตรทราม ผู้ดำรงอิสริยยศ จักเป็นเหมือนฝูงพญาหงส์ทอง แวดล้อมเป็นบริวารกา ข้อ 16 ฝูงแกะพากันไล่กวดฝูงเสือเหลือง กัดกินอยู่ เสืออื่นๆ คือเสือดาว เสือโคร่ง เห็นฝูงแกะอยู่ห่างๆ ก็สะดุ้งกลัว ถึงความสยดสยอง พากันวิ่งหนี หลบเข้าพุ่มไม้และป่ารก ซุกซ่อนเพราะกลัวฝูงแกะ ข้อนี้นะครับ ก็ทีเด็ดอีกแล้วนะครับผม เรามาฟังกันครับ ในรัชกาลแห่งพระราชา ผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรมในอนาคต พวกไม่มีสกุลจะเป็นราชวัลลภเป็นใหญ่เป็นโต พวกคนมีสกุลจักอับเฉาตกยาก ราชวัลลภเหล่านั้นพากันยังพระราชาให้ทรงเชื่อถือถ้อยคำของตน มีกำลังในสถานที่ราชการ มีโรงศาลเป็นต้น ก็พากันรุกเอาที่ดินไร่นาเรือกสวน อันตกทอดสืบมาของพวกมีสกุลทั้งหลาย เมื่อพวกผู้มีสกุลเหล่านั้นโต้เถียงว่าเป็นของพวกเขา แล้วพากันมาฟ้องร้องยังโรงศาล พวกราชวัลลภก็พากันบอกให้เฆี่ยนตีด้วยหวายเป็นต้น จับคอไสออกไป พร้อมกับข่มขู่คุกคามว่า ไม่รู้ประมาณตนมาหาเรื่อง เดี๋ยวจักไปทูลพระราชา ให้ลงพระราชอาญาต่างๆ มีตัดเท้า ตัดมือเป็นต้น พวกผู้มีสกุลเกรงกลัวพวกราชวัลลภ ต่างก็ยินยอมให้ครอบครองที่ทางที่เป็นของของตน แม้ภิกษุผู้ชั่วช้าทั้งหลายเล่า ก็จักพากันเบียดเบียนภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รัก ตามชอบใจ พวกภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักเหล่านั้น ไม่ได้ที่พำนัก ก็พากันเข้าป่า แอบแฝงอยู่ในที่รกๆ ข้อที่กุลบุตรผู้มีชาติสกุลทั้งหลาย และภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักทั้งหลาย ถูกคนชาติชั่ว และถูกภิกษุผู้ลามกทั้งหลาย เข้าไปประทุษร้ายอย่างนี้ จักเป็นเหมือนการที่พวกเสือดาว และเสือโคร่งทั้งหลาย พากันหลบหนีเพราะกลัวฝูงแกะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภัยทั้ง16ข้อนั้น ไม่เกิดในสมัยพระเจ้าโกศลมหาราช เป็นเหตุการณ์ในอนาคต พวกพราหมณ์ไม่ได้ทำนายสุบินด้วยความจงรักภักดีในพระองค์โดยถูกต้อง แต่ทำนายไปเพราะอาศัยการเลี้ยงชีพ เพราะเห็นแก่อามิสว่าจะได้ทรัพย์กันมากๆ การบูชายัญเพื่อปัดเป่าพระสุบินเหล่านั้น ย่อมดำเนินไปผิดหลักเกณฑ์ เพราะเหตุว่าผลแห่งสุบินเหล่านี้จักมีในกาลที่โลกถึงจุดเสื่อม คือในกาลที่ต่างถือเอาข้อที่ไม่ใช่เหตุว่าเป็นเหตุ ในกาลที่ทิ้งเหตุเสียว่าไม่ใช่เหตุ ในกาลที่ถือเอาข้อที่ไม่จริงว่าเป็นจริง ในกาลที่ละทิ้งข้อที่จริงเสียว่าไม่เป็นจริง ในกาลที่พวกอลัชชีมีมากขึ้น และในกาลที่พวกลัชชีลดน้อยถอยลง แล้วตรัสให้พระเจ้าปเสนทิโกศลดำรงมั่นในศีลห้า เลิกบูชาสุฆาตยัญ ยัญฆ่าสัตว์อีกต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวในมหาสุบินนิมิตชาดกนะครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสทำนายอนาคต ว่าเหตุการณ์เหล่านี้นะครับ จะเกิดขึ้นในอนาคต ก่อนที่ผมจะจากกันไปในวันนี้นะครับ ผมก็อยากจะฝากเอาไว้นะครับว่า สิ่งที่ผมได้เล่าไปในวันนี้ มันเกิดขึ้นจริงแล้วหรือยังในปัจจุบันนี้นะครับ ขอให้พิจารณาให้ดีๆนะครับผม ไว้เราค่อยพบกันใหม่ ในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ